ที่อีซูซุอึ้งว่านไต่นะคะตลิ่งชัน วันนี้ก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ พอดีว่ามีส่งมอบรถตอนเช้านะคะ หน้าก็จะสดๆหน่อยนะคะ วันนี้เราจะไปส่งรถกันที่ ลาดกระบังนะคะ แถวลาดกระบังนะคะ เป็นรถลูกค้านะคะ สปาร์คตอนเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try.
ค่ะ ตอนนี้เราถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ มีหมวกวิเศษด้วย <laughs> ค่ะ ก็อันนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้ว ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ นี่ จึ๊บจึ๊บ นี่นะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ ที่เราเคยมารับจองกันนะคะ นี่ นี่นะคะ ลูกค้าอยู่ตรงนี้ ไปในบ้านนะคะ
เป็นภาพ
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะคะ คุณแก้วนะคะ ผู้เช่าซื้อนี่สุดหล่อนะคะ <laughs> คุณแก้ว คุณแก้วสวัสดีค่ะ
งง
เราเจอกันแล้ววันนั้นที่เรามารับจอง นะคะ เราก็ต้องให้ลูกค้าเซ็นเอกสารก่อนนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะลงให้ลงมาอีซูซุให้เวลาเอารถเข้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสมุดรับประกันนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าทำเอกสารก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะถามพี่สมชายนิดนึงว่าซื้อรถกับเซลล์อูเป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่ามีการมารับจองถึงที่ไหมอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็
อืม
สะดวกสบายไหมคะ
สะดวกสบายครับผม ไม่ต้องไป
<laughs> มาถึงที่เลยเนาะ
มาถึงที่ครับผม
ส่งรถถึงที่
ส่งรถด้วย
ส่งรถถึงที่เลยครับผม
แล้วก็ไฟแนนซ์ยุ่งยากอะไรไหมคะ
ก็ไม่ยุ่งยากครับผม
<laughs> รอนิดนึงช้าแต่ชัวร์นะ
ใช่ละช้าแต่ชัวร์ครับผม <chuckles>
<laughs> ติดเรื่องเอกสารลูกค้าเองนะคะ
ใช่ ติด <chuckles>
ค่ะ แล้วพี่อุ๊เป็นไง ดูดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีครับผม
โอเค
ถามทุกอย่างตอบหมดทุกอย่างครับผม
<laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยววันนี้เราส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะคะ